นะครับด้านหน้านะครับคุณชมในทางมาลำบากมากนะครับไม่รู้เอสถอยรถกลับไปได้หรือเปล่านีฮะนะครับโอ้โหค่อนข้างที่จะพอสมควรนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูปูกันนะครับนะใกล้วิหารองค์ปูเจ้ากาดําก็ถือว่าใกล้จะสําเร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมครับขออนุญาตเดินนะครับ ซื้อเครื่องดึงไปถวายปู่ด้วยนะฮะอู้นี่อะไรนาะน,นี่เนาะสวยงามมากลูกกรงนะครับลูกกรงที่เป็นกำลังทำอยู่นะครับลูกกรงสวยงามจริงๆนะครับนี่ครันนี้ช่างก็กำลังทำอยู่นะครับคุกจนกำลังทําอยู่นะฮะตอนนี้ก็กำลังทํา ต่อสร้างอยู่ด้านนอกเนาะโอ้กำลังทำงานอยู่เลยวันนี้ครับช่างใกล้จะเสร็จแล้วเนะาะใ,ใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับถ้าใกล้ก็จะสวยนะครับอ่ะโอ้ใกล้จะเสร็จแล้ว โอ้วัสดีครับปูโอ้ยเนาะปูก็นี่ฮะปูก็ไม่ได้หยุดนิยดนานเน,นอกจากไม่มีเวลาจริงๆอ่ะดูครับคุณชมคุณชมจำได้หรอือเปล่านี่คือปูนะปูคำเซนนะครับ <c ười> <c ười> ปกติเต่เ็นนั่งเขียวมาอยู่ไม่ให้ดูชีวิตจริงของปูคำเซนนะครับู่ชีิตจริงของท่านก็จะเป็นนะฮะ นี่องค์อะไรปู่ปู่เจ้ากระดำนะอันนี้เป็นปราพยาคงโอ้ปราพยาคงรรอืม,อมปราพยาคงจะเป็นปราบรรมเห็นไหมจับที่มนันสองออกสองข้างเลยโอ,อ,อ้จับขีดเลยเออจับขีดเลยอืมนะครคุณผู้ชมนะครับเป็นเรื่องของบารมีโบราณม,มันมีในตำราอยู่นะปู่เนาะมในตำรา,ำราแต่ว่าคนที่จะ ศึกษาจริงๆี่ไม่มีหา,<อ>ายากมากคืออันนี้ที่เอามาติดในวิหารเพราะว่าเป็นการป้องกันมารร้ายจริงไม่ดีชัว่วร้ายเข้ามาไม่ได้เราต้องใส่ปราบพยากรไว้เลืขขอการเก็บไายละเอียดแล้วตรองกะปูนี้ไม่เกี่ยวนะปูน่นะอันนี้คืออันนี้ยึดอ,อันนี้ไว้ดิโอายึดไว้เฉยเพราะว่าติดลายไงเมื่อกี้ติดลายแล้วก็เลยต้องตองกระปูยึดไว้ก็เอาออกเร็ว นี่ครับปูลงมือปัจบัติเองนะครับคุณผู้ชมมันเป็นงานละเอียดเนาะปูเนาะ่เราจะเก็บไอเก็บรละเอียดเนี่ยมันเราจะต้องเก็บให้เป็นเนื้อเดียวกันเนยอ๋อถ้าถ้าคนละเนื้อมันเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือยังไม่ได้เก็บมันก็จะเป็นร่องเป็นอ่ามันจะไม่สวยแต่พอเราเก็บมาเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเนี่ยเราเอาน้าปูนเทอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะให้อ่า ตามฟองอากาศฟองเนี่ยให้มันหายไปจะเป็นเนื้อเดียวกันเลยใช่ไหมเนาะเวลาเราใช้น้ําลูบน้ําปูนนะให้เป็นเนื้อเดียวกันต้องใส่ใจจริงๆนะปูนกว่าจะได้สวยงามเนี่ยอืต้องเก็บอันนี้อันนี้เก็บต้องเก็บหลายรอบมันไม่ได้เก็บรอบเดียวเนื้อมันก็จะเนียนก็ต้องใส่น้ำลูบใส่เลยเนะ อืมน้ำปูลูกว่าจะบอกเอฟซีว่าจะเห็นเลขนะแต่ว่ากล้าบอกตามันใจมันคิดเรื่องเลขเลยคิดเรื่องเลขมองไปก็จะเห็นแต่เลขอย่างเดียวเลยเนี่ยเนี่ยสีเจ็ดเต็มเต็มเลยน่ะไม่ได้คิดนะปู เราไม่ได้พูดเล่นเลยผู <c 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 ้สี <c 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 um> ่เจ็ดจริงๆนะผู้เนี่ยนี่สี่กับเจ็ดอือสี่เจ็ดนะผู้ไม่ได้คิดไม่ได้คิดเรื่องเร่งนะต้อเห็นจริงๆเนาะเลกมากเก็บสี่จะเห็นเหมือนกันสักเปล่าเนาะเก็งแนวทางนี้เลยก็เห็นเนาะรู้จะไหวยังไงก็เห็นจริงๆ ดูครับปูไอ้สบายปูตรงนี้เลยก็ได้เนาะจะได้แบงลูกศิษย์ลกหาทำงานปูปลาปูนี่เลยนะอ้าวชาทูชาทูร่ำรวยร่ำรวยไม่มีอะไรก็นร้อยห้าสิบไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยไอแรงเขาทำงานเราก็ได้บุญด้วย เราก็จะได้บนด้วยและดูรายละเอียดที่กำลังปิดให้ตูดูแนะนำหน่อยเพราะว่าอู้สวยเนาะอันนี้คือหน้าต่างวูยทำไมคนลุกเนยมามาชี้ดูคนลุกเลยอู้รายละเอียดอันนี้คะานไม่ลงสีนะยังสวยมากนะอันนี้ต้องเก็บต้องติดรายละเอียดเห็นไหมอย่างนี้เจ็ยเราต้องมาเอาลายดอกเล็กมาติดเนี่ยเห็นไหม ตามนี้นี่นีมันไม่ใช่ง่ายเลยช่างต้องปรนิดืองกันเนาะเนี่จะฟื้นอยูด,าน,ดานนี้นเนั็เลยยืนห้องทำง,งานก็ปูเลยนะเดีวยวนะเดี๋ยวไปดูดรายละเอียดอันนี้ก็ยืนัเรียบน,นัเลยทำให้เป็นเนื้อเดียวกัน,กน,กน ยังเป็นโลปัดอันโตอันนี้ก็ได้เป็นตัวแบบนี้อันนี้เรายังบิดอันโตมันจะเป็นให้อวัยกรรมตรงเป็นมิติที่แบบว่าเหมือนกันเป็นเนื้อเดียวกันนุ่งไหมนะำตัวไม่แต่ไอ้เนาะนะอวัยกรรมไปเลยอันนี้ก็เล็กเนี่ยอันนี้ก็เรียกต้องเอาปูนี ครับุผู้ชมนะครับวันนี้ก็จะตามเรขปูคําเซนนะครับปูจะได้เรขตัวไหนอะไรยังไงฝันหรือยังก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่าเราก็จะมาสนทนากัะปูนะครับหลังไม่ออกนะครับก็เพิ่งมาเจอปูวันนี้นะครับเส้นทางก็มาลําบากช่วงนี้นะครับเรียดนะครับรีบยังเต็มท,ที่อ่ะผู้ชม พอเสร็จแล้วคงจะสวยงามเนาะถ้าเสร็จแล้วสวยงามอยากด้านบนเลยใช่วยปู่เนี่ยอู๊ดกี่องค์ครับเนี่ยเล็กกี่องค์กับปู่นี่เยอะเลยเนี่ยเยอะเลยนี่เป็นปราพยากรองเล็กปราพยากรองเล็กองใหญ่อ๋อปราพยากรงเนี่ยก็จะอยู่มุมเสาของเรางนี่ยเราจะไม่ได้เก็บน้ำปูนต้องเก็บน้ำปูนก็เก็บน้ำปูนเยอะเลยนะปูนอะอันนี้ต้องเก็บอันนี้ทับหลัง องปราพยากรหลังสุดจะเป็นปราพยากรอยู่ด้านทั้งข้างนอกข้างในอาจจะเป็นนรสิงห์แบกพานถ้าใครมีคนที่โดนคงโดนของเข้ามานี่อาจจะกลาหายผีเกิดเจิงหมดแหละเข้ามาในนี้มันเข้ามาตรงนี้ได้แค่เข้ามาก็หายหมดเลยตรงนี้จะเป็นองค์ปู่จะอยู่ตรงกลางนี่องค์ปู่เจ้ากระดัใช่จะอยู่ตรงกลางตรงนีอองค์ปู่ต่อยังไม่ได้หลอก อ๋อต,ต้อง,ต,ง,ต,งอติดตรงนั้นเป็นปูเรามาติดตรงนี้ครับจะเป็นทับหลังขององค์ปูเลยปกติก็จะเป็นพระนารายณ์ตามประจักษใช่ไหมพร,พระนารายณ์พระนารายณ์พระทรงช้างเอราวัณพระอินทรงช้างเอราวัณพระพยากกงแล้วแต่ประสาทที่เขาจะทำแต่ประสาทของเราก็คือต้องเป็นองค์ง<ๆ>งูกาดมองคูกาดานั่งบน,นทับหลังก็เป็นตำหนักก็เป็นอะไรในวิหารองูเจ้ากาดานะครับดังนั้นเราก็เลยต้อง ใส่อปูในทับหลังครับอืมแล้วก็อีกก็ไม่นานนะปู่นะเดือนนึงน่าจะใกล้ละจะน่าจะประมาณนั้นเพราะว่าอีกไม่กี่วันก็เริ่มเก็บลายอันนี้เก็บลายภายในเดี๋ยวภายนอกอีกกำลังติดภายนอกครับข้างล่างก็จะปลูกกระเบือเบ้องครปูปลูกกระเบื้องข้างล่างข้างล่างปลูกกระเบื้องเป็นอาจจะเป็นสีมอตกดสีมรกดเนาะอือสีเขียวมรตกดโอ้ลายสวยมากนะปูนะโอ้โหสวยจริงจะเป็นสีอะไรครับปูที่ชาเนี่ยก็ไป ก็คือตัวนี้จะเป็นส oh ีเขาเรียกว่าสีดินสีดินส๋ดินอเหมือนปะสาตส้มๆแดงๆเหมือนประสาตแล้วพื้นจะเป็นสีเขียวมรกตส่วนข้างในเนี่ยเราจะลงลงดําปิดทองลงดําปิดทองเลยข้างในนะเฉพาะโซนในวิหารข้างในข้างนอกก็จะเป็นสีดินข้างในจะเป็นดําปิดทองดําปิดทองด้านข้างก็จะเป็นน้ํานะครับขึ้จุดต่อไปก็จะได้เทเทในปูโอ้ทานรอบตรงนี้ด้วยอือเททานรอบจะเป็น ระเบียงเป็นระเบียงนะโอ <ing>? no all, oh, ้น oh, right oh, oh, okay. ี่เห็นไหมเนี่ยมนเี่เต็ดก็ไม่กล้าราะเอียทุกอย่างโอ้ตรงนี้ก็จะเป็นโอ้ระเบียงรอบน้ําเลยอ่าโอ้ใครก็สามารถเดินเดินออกรอบข้างๆได้อตอนนี้กําลังติดนอนระสิงแบกอาคารนี้อยู่แบกอาคารนี้อยู่เนาะับนอาคานล่างแบกตัวาคเป็นนอนระสิงนะจะเป็นนอนระสิงแต่ตอนนี้ไม่กล้าเข้าไปเดี๋ยวโทรศัพท์ตก ตรงนี้ก็จะเป็นลายนี้ทั้งหมดทั้งนอกทั้งในลายลายเสาตัวนี้ลายเสาก็จะติดลายตรงนี้อีกอันนี้จะเป็นลายเสาข้างในโอ้โหปูนได้เก็บน้ำปูนกาเก็บน้ำปูนกับกันได้ปจัยที่เก็บซีทรงมาสรงมาช่วยช่วยทำเพราะว่าเราเอามาทำวิหารทุกนี้ให้ใหู้รงให้สวยที่สุดสวยที่สุดแล้วก็ดีที่สุดดังนั้นเราถึงเน้นลายละเอียดอันนี้สนับประตูก็จะมีทวารประตู อยู่ตรงนี้คือจะไม่ให้เหยียบเหยียบผวังประตู<อ>จะมีจะมีลายแบบนี้แหละอยู่ตรงตรงกลางจะไม่ให้ย้ามจะให้ข้ามเอาจะไม่ให้เหยียบเลยไม่เหยียบไม่เหยียบประตูจะให้ข้ามอืเอเหมือนในประสาทของมันจะมีเขาเรียกว่าคานประตูหรือใ,ในอของาศาสนาฮินดูในบทฮินดูอย่างเงี้ยแม้แต่โบทไทยก็มีอ๋อเขาเขาจะให้ข้ามเขาจะไม่ให้เหยียบ ไปคนอาจจะสงสัยเอ้ไปอาจจะเยียบก็ได้บางทีไม่ได้อ่านหรอกห้ข้ามอ๋อห้ข้ามถ้าข้ามได้ก็ดีถ้าข้ามไม่ได้คือไปเยียบก็เหมือนกันหนักเนาะเหมือนเราเขาเรียกว่าข้ามสิ่งไม่ดีอ๋ออ่าถ้าเราเยียบก็เยียบสิ่งไม่ดีไว้เราต้องข้ามต้องข้ามชีวิตเราจะดีขึ้นเนี่ยเราเราข้ามให้มันข้ามไปให้ข้ามไปเออยกวอยางตรงนี้เราปูปูทราย ประตูเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมพอเราข้ามเข้าเนี่ยข้ามสิ่งที่เราไม่ดีเอามาเนี่ยมันไม่เข้ามากระหรอกแล้วมันติดอยู่ตรงประตูถาวรแล้วกั้นไว้เราข้ามข้ามผ่านมันข้ารับจากสิ่งดีๆเราก้ามข้ามผ่านครับเอาสิ่งดีๆก้าวออกมาข้ามออกมาแต่ถ้าเราเหยียบก็เหมือนกับเราเหยียบสิ่งไม่ดีไว้ใช่โอ้อันนี้เป็นเคล็ดลับนะครับคุณโจมในในในวารประตูเราก็จะมี ของที่ไว้ใต้นี้อีกอือโอสิ่งที่เขาเรียกว่าสามารถปราบสิ่งไม่ดีได้ไดไดอ๋อใต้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 ทอนประตูอีกนะครับคนที่มีของมีอะไรก็อาจจะก็ต้องของอที่ว่าไม่ดีเนาะรอบริเวณน่ายักษ์เห็นไหม,มน้ายักษ์พย,ยัพุทธเนี่ย,ย,ยก,ก่อนจะเข้าไปข้างในเ,เห็นไหมลายจะเป็นโห เข้าไปต้องข้ามหลายขั้นหน้าพุทธหน้ายักษ์หน้ายักษ์กอืครับอันนี้มือนจะเข้ามานี่มีมีพวกนี้คุ้มครองเราอยู่อ๋อจัดว่าอันนี้คือให้ดูแบบยังไม่เสร็จนะครับไปดูว่าเสร็จแต่สวยขนาดไหนนะครับคุณผู้ชมอันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จแต่ว,ว่าคอยดูเสร็จแล้วจะสวยขนาดไหนนะครับวันนี้ก็เอาปัจจัยมาช่วยปูในการช่วยทําวิหารด้วยนะครับคุณผู้ชมที่ร่วมวร,ร่วมกันสร้างร่วมกสร้างวิหารเนาะเดีย๋ยวเ้นเป็นหลังเล็กๆไม่ใช่ลังใหญ่แต่ว่าคุณภาพยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่มากทุกกลา,างนิ้วจะประกอบด้วยเนี่ยเห็นไหมอ่าครับยมดูแม้แต่ข้างบนเนี่ยยังต้องเก็บรายละเอียดทุกอย่างทุกอย่างเลยอันนี้คือยังไม่ได้เก็บ ติดมูลนะคืออันนี้ติดติดเฉยเนี่ยแค่แค่ด้านบนนี่ยังเ,ปเ,ปเก็บรายละเอียดเยอะเลยใต้ท้องพันนี่ก็ติดลายอยู่ไม่ใช่จบแค่นี้เนี่ยเห็นไหมไอ้แม้แต่ตรงนี้จะเป็นลายบัวหมดลายบวัยบวหมดเลยด้านในเหมือนกันเลย ของตัวเลขนะครับที่ผ่านมาเนาะคุณผู้ชมก็ตีความฝันสัดเคลื่อนไปสัตเคลื่อนไปนิดนึงนิดนึงอแต่ว่ามีคนเขาฝันถึงปู่ก็คือแม่นนะปู่ถูไม่รถใช่ไหมรับปู่ไม่ลงจากรถเลยเสลกเลขปู่ไม่ลงอยู่ในเสลยนเลครับเลขรถกับเลขทูบเราเลขทูบนวันนั้นไงวันทําพิธีเลขทูบยังเลขทูบเจ็ดสองเจ็ดสองอืมก็อภัยขออภัยี๋ยวงวดนี้แหละพอดีเลขมันดังกู เลขมันดังเกินมันดังเกินเขาก็เลยไม่ให้อกเลขดังตรงเลขปูมีแตห้าศูนย์ทั้งนั้นเลยหลักกิโลกับห้าศูนย์คนเข้ามากกับห้าศูนย์เยอะมาที่ไหนก็ห้าศูนย์เหมือนกันก็ว่าโหมันหลายสำนักหลายเจ้าเลยห้าศูนย์ใช่ไหมครับเยอะมากของปูของคนอื่นก็ห้าศูนย์ด้วยครับจากนั้นงวดนี้ไม่พลาดหรอกเตปเต่ปูยังแห้ยยนไปสุเลยยังใจเย็นใจเย็นเย็นก่อนนะครับเดี๋ยวแอ้นั้นเกินเดี๋ยวจะดังอนเลขปูกันแหละเราต้องเงียบ ต้องให้เอฟซีต้องให้ลูกษยนลูกหาได้ก่อนได้ก่อนเอออย่าให้อย่าเพิ่งเงิมันได้ติดเพียงให้เด๋ยนนี้ก็ได้เพราว่ารอก่อนรอก่อนแล้วผมนะ,นะใจเย็นๆนะครับเอฟซีต้องติดตามช่องรอก่อนเ้อนะครับกลุ่มสั์พญาหน้ติดตามรอใจเย็นๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเลขดังเหมือนที่ผ่านมาก็จะมันจะเคลื่อนขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากนะครับนะครับในคลิปนี้ก็ให้ดูวิหารปู่ทำเซตนะครับ